ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย เรามาลุ้นว่า พี่เองเนี่ยจะผ่านด่านคุณตำรวจไปได้หรือไม่ ทุกสี่แยกมันคือสี่แยกมหันตภัยสำหรับเรา ดูนี่ที่
ผมเอาคนนี้นะถอยไปแล้วผมจองคนนี้
แล้วมาอยู่ละเอียดโดนยัง เว้อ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  เฮ้ย เฮ้ย ผมที่น่ารักทุกคนครับผมก็อยู่ในช่องสายแอบแซบ ได้ไหมวันนี้ครับผมกำลังมีภารกิจใหม่ที่จะต้องไปหาสาวงามบน TikTok นี่ก็น่าจะเป็น อี พี แรกเลยนะครับทำไมผมเพิ่งเกิดคลิปตรงนี้ เพราะว่ามันดีซะเหลือเกิน <laughs> อ่าเดี๋ยวขอเวลาเติมน้ำมันสักนิดนึงนะ ทุกคน เอ้าแล้วเธอก็ไม่เติมให้ฉันหรือไงอ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมจะได้เจอเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นคนดังมากเลยนะ โอ้ยความเร่งรีบของเราก็จะไม่รอรอบไฟขึ้นมาเลย <laughs> เพราะว่าการไปหาเอาเชี่ยและนั่นก็ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ ความเร่งรีบของเรา ในการหาแล้วก็มันก็จะหล่นอย่างนี้นี่เองลืมปิดฝาถังน้ำมันด้วยนะครับ เออ เห็นไหม เอามองกันใหญ่เลยทุกคน <laughs> เขาคงสงสัยแหละ ว่าไอ้บ้านี่ <laughs> ลืมแม้กระทั่งปิดฝาถังน้ำมัน พ่อรีบไปหาเธอเลยนะ นี่ถ้าบอกว่าไปหาสาวแล้วแล้วก็แม้จะต้องผ่าด่านมรสุมขนาดไหนฉันก็จะไปหาเพื่อพวกเรานะพวกเราที่ดูช่องเออทุกคนก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับพี่ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่า อ่าระยะระยะอย่างละช่วยระยะอย่างหลังนี่มันโอ้โหมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวมองจ้องหน้าอย่าจ้องนานนะจ๊ะ เกิดพี่ชอบขึ้นมานี่ยุ่งเลย เอาถึงไหนแล้วเราจะเริ่มกดติดตามพี่ด้วยนะทุกคน หลังมันเนี่ย มันไม่ได้แจ้งเตือนมานะก็ให้พวกเรากดติดตามกันด้วยนะครับเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็น อี พี แรกที่เราจะตามหาสาวบน TikTok แต่ว่าก่อนที่เราจะพาด่านตรงนี้ ไปหาเธอได้เนี่ย ผมเอาจริง ผมจะไปตรงไหนก่อนถึงจะไม่มีคุณพี่ตำรวจของเรา บ้านผมกับโรงเรียนเขาเนี่ยมันช่างอยู่ คนละฟากเมืองเหลือเกินว้าวว้าวคุณแจ๋เด้อลูกเด้อ อะไรบักเสียนัด ได้รถแล้วมันซ่าใหญ่เลยนะไอ้นัทนั่นนะ <laughs> แต่ตรงนี้เรายอมดั้นด้นสู่พามรสุม คุณง่ายตลบอบอวน <laughs> เพื่อไปหาเขาให้กับพวกเราได้ดูกัน ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาลุ้นว่า พี่เองเนี่ยจะผ่านด่านคุณตำรวจไปได้หรือไม่ ทุกสี่แยกมันคือสี่แยกมหันตภัยสำหรับเรา อย่าออกมานะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
นี่ ความฟ้าวของเรา ลั่นเมืองนี่ครับ ขอไปหน่อยขอไปหน่อยขอไปหน่อยผมฟ้าวผมฟ้าวเขามีเวลาให้ผมแค่ประมาณสักสิบนาทีเท่านั้นเอง <laughs> แค่สิบนาทีผมก็จะไปฟ้าวเหมือนกัน นี่ เรื่องของเรื่องนี่ก็คือฟาโรเนี่ยมันนัดน้องคนหนึ่งไว้ให้นะครับ ซึ่งแบบเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย เท่าที่ผมได้เห็น ผมก็ช่างหลงไหลเธอซะจริงๆ <laughs> รีบเพอะรีบเพอะมันจะไม่ทันน้องเขาไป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  ความฟ้าวของผมเนี่ยฟังจากเสียงรถแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยฟ้าวขนาดไหน อย่า โอ้โห คุณจะมาปิดทางผมทำไมล่ะเนี่ย ขอผมไปก่อน ไปแล้วเด้อไปก่อนไปก่อน สี่แยกนี้มีหรือเปล่าอย่านะ อย่านะฉันจะไปตรงไหนได้ ขอลัดมาตรงนี้ซอยเล็กแค่ไหนฉันก็จะไปเล็กแค่นี้ฉันก็จะมุดมุดมุด <laughs> สายมุดในตำนานก็มา <laughs> ไปไปไป โอ้ มันช่างดีสิอะไร คิดดูเอานะครับว่าความยากเย็นที่แบบว่า ผมจะพาสาวงามมาให้พวกพวกเราได้ดูเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญซะนี่กระไร <laughs> แล้วหลายคนบอกว่าโอ้พี่พาผมไปดูสาวๆหน่อยเอ็งคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายเหรอในการที่จะพาแต่ละสี่แยกไปได้เนี่ยฮะ แล้วทุกคนเห็นความลำบากยากเย็นของผมขนาดนี้ แล้วจะไม่ให้กำลังใจผมเชียวหรือ โอ้ โห โอ้ยอุ้ยตายแล้ว เรามาเจอกันได้ยังไงครับเนี่ย วันนี้ขอผมทำงานก่อน ขอผมทำงานก่อนอย่าเพิ่งจับหนู <laughs> ไปไปไปโอ้ยโอ้ยแซงก็ไม่ได้เจ็ดสิบห้าวิเราต้องคำนวณเวลา คำนวณเวลาให้เป็น หกสิบวิ หนึ่งนาที ขอมองซ้ายมองขวาเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินในกระเป๋าของเราแปดสี่สิบหกวิ ขอให้ข้าได้รอดไปด้วยเทิน อึ๊บ ขอจอดข้างหนุ่มน้อย biker ของเราสวัสดี biker และก็ไบกี้ สามสิบห้า สามสิบสอง จุดบนไฟแดงด้วยใจระทึก หยอดบนไฟแดงด้วยใจระทึกหันมองหลัง หันมองหลังอีกทีด้วยใจระทึก ช่างสวยงามอะไรเช่นนี้นะดีมเนี่ยไปแล้วพี่ไปอยู่แล้ว พี่ไม่อยากจอดแล้วไปแล้ว โอ้ยถอดหมวกออกยิ่งไปยังสวยเลยไป พอแล้วมั้งทุกคน แค่ลำพังพี่ขี่มาแค่นี้ก็เจอคนสวยงามแบบมากมายขนาดนี้ละพอหรือยัง ยังอีกแล้ว ยังอีกเหรอ <laughs> ยังอีกเหรอพวกนายเนี่ย ไป ในเมืองพี่อย่างลั่นนะครับทุกคน ใกล้จะถึงแล้ว อ้าวมึงอยู่ไหนเฮ้ย เออนั่นไง โผล่มาเลย เร็วๆลูกพี่ตามหลังมาหรือเปล่าให้มึงออกไหน รอดปลอดภัย เอามึงจะโยกทำไมนี่ ไปเส้นไหน โอเค ฮะ ไปเลยแหละ จะรออะไรเออ เออ มา ขนาดบุกน้ำลุยไฟพี่ก็ไม่หวั่น <laughs> เพื่อสาวพวกเรายอมได้ เออพยักหน้าเหมือนมึงรู้อะเนาะ <laughs> เอาไปเออนั่นแหละ มึงก็พาเข้าซอยนี้นะ ลัดไป พี่ก็ตามมันไปนั่นแหละ เพราะพี่ไม่รู้จักทาง <laughs> เอานะเนี่ยฟาโลฟาโลไปเลยเร่งเร่งเลยเดี๋ยวไม่ทันน้องจะเลิกก่อน หรือว่าถ้าขน้องเขาแบบไม่ทันรถเราไปส่งดีดีไหม ฮะ อ๋อเหรอไปส่งได้เหรอ เหมือนมึงรู้อ่ะเหมือนมึงคุยกับกูได้เนาะฟาโลเนาะ ไม่เอา คุยไม่ได้เหรอไปไปเร็วเร็วเร็ว เนี่ย คิดดู ว่าถ้าเพื่อสาวสำหรับพวกนายแล้วแล้วก็ พี่ยอมทำซะขนาดนี้ <laughs> ฮัลโหลนั่นแหละนั่นแหละมอบเลยเร็วๆเข้า เดี๋ยวไม่ทัน อ๋อ นี่มันเป็นโรงเรียนพระกุมารเออนี่แหละโรงเรียนพระกุมารนะครับ โอ้โหดูเหอะ ก็ดูเอาบรรยากาศข้างนอกรอบนอกคือดีเวอร์โอ้ยกูจะไม่ชนหรือไงโอ้ยมัวแต่ดู มัวแต่ชม สวัสดีครับคุณครู ฮัลโหลเราลั่นได้ไหมในเนี้ย โหพาซิกแซกโหฝึกซ้อมขับเหรอ เขามองใหญ่เลย คนนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ไหนเอามายังไม่ใช่อีกเอากูเลยเลยเลยเอากูเลยมึงจะจอดมึงจะเลี้ยวมึงก็ไม่บอกกูเนาะแล้วก็พามี่มาจอดตากดงตากแดดซะเนี่ย เป็นไง ไหน ทันทันทัน ทัน คนนี้เลยเหรอ นี่ใช่ไหมที่ดาว TikTok ที่เราว่าเนี่ย เราต้องไปรู้จัก ฮะ
คนติดตามเขาเป็นแสน
เชื่อไม่เยอะขนาดนั้นเราจะคุยกับเราไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยทำไมเขา friendly ขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยน่ารักเว้ย เฮ้ย
ถ่ายแล้ว ยังไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายเลยเดี๋ยว มือไม้สั่น มือไม้สั่น เฮ้ย คนนี้เหรอ น้องอะไร
จำชื่อหนูไม่ได้เหรอ
จำชื่อหนูไม่ได้เหรอ น้องมดใช่ไหมน้องมดตะนอย เอาชื่อมดแดงครับโอ้ยมดแดงใช่ไหม น้องมดแดงของเรานะครับนี่ปิดหน้าปิดตาแบบสวยน่ารักมากเลย เขียนอะไรคะ เอาเอา เอาอุ้ยมี เอฟ ซี ด้วย เฮ้ยมี เอฟ ซี ด้วยเอาน้องมดคุยด้วยกับน้องมดนะครับนี่แหละคนนี้แหละที่พี่จะพามาหานะครับทุกคน ไหนดูซิไหนเปิดแมสให้คนดูหน่อยสิ
ผมเอาคนนี้นะถอยไปแล้วผมจองคนนี้ละ
เฮ้ยโคตรน่ารักทุกคนดูสิครับ
ถ้าได้
คนนี้นะครับคนติดตามเท่าไหร่แล้วน้องมด
ใน TikTok ตอนนี้ก็แสน หนึ่งแสนกว่า
หนึ่งแสนกว่า
เฮ้ย
หนูเป็นอะไรนี่
เป็น เอฟ
เออเขินเขินเอาฟาโลหาย ไอ้ฟาโลหายไปไหน เอ้า ฟาโลมึงจะทิ้งพี่แบบนี้ไม่ได้มึงมานี่เลย แล้วเราไปหาที่ มืดๆนั่งคุยกันดีกว่าทุกคนนี่แหละครับเขาเรียกว่าไอดอลเน็ตไอดอลเนี่ยคนหนึ่งใช่ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยเน็ตไอดอลเลยนะเนี่ยก็ได้เลย
TikTok ไง
ไม่ใช่ไงเราไปนั่งข้างในไหมมันจะได้แบบ โอเคไหมนี่ครั้งแรกที่แบบขี่รถเข้ามาในพระกุมารเลยเนี่ยน้องมดนะครับนี่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก
เอ้ยนั่น
ถามหน่อยครับเวลา เราไปทำแบบไปทำ TikTok เนี่ยทำยากไหม
สำหรับหนูหนูว่าไม่ยาก
ไม่ยากหรอ
ไม่หนูแค่ถ่ายลงดูหนูถ่ายเล่นๆ
เออทำไมทำไมถึงแบบเริ่มไปเล่น TikTok
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเราถ่ายเล่นๆคลิปแรกแล้วก็เลยลงเกี่ยวกับอายุตัวเองแล้วเขาไม่เชื่อว่าหนูอายุสิบสี่
ฮัลโหล อายุเท่าไหร่นะ
สิบสี่เหรอ
เข้าทางกูเลย ตอนนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ก็สิบห้าเพิ่งสิบห้า
โอเคผ่านแล้วผ่านตรงไหนถามก่อน
ผ่านหนูเลยที่ขอยยังผ่านอยู่เนี่ย
ใช่ไหมทำ TikTok มากี่ปี
ปีเดียวค่ะ
ทำปีเดียวใช่ไหมแล้วคลิปแรกแล้วเป็นไงปังเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นอยู่มสอง
ตอนนั้นอยู่มสอง
ใช่
แล้วลงอะไรคลิปแรกเลย
ก็ลง แบบเหมือน cover ปากตามเพลง
cover เพลงใช่ไหม cover เพลงตามตามปากทับปากตามเพลงสิ
ใช่ เออ
เออใช่เอ้าพิธีกรมึงไม่ถามช่วยกูเลยเหรอ
ฮะ
มึงไม่คิดจะช่วยกูทำมาหากินเลยหรือไง
อ๋อก็ก็คิดอยู่คิดอยู่
มีอะไรอยากถามถามน้อง
อ๋อแล้ว ว่างไปกินข้าวกับพวกพี่วันไหนอ่ะ
อันนี้หนูยังไม่รู้
จับอีกสองข้างเลย จับ
อุ๊ย
เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมอง
คนติดตามหนึ่งแสนนี่แสดงว่าไม่ธรรมดาแล้ว เฮ้ยเป็นคนละเอียดเลยไหม
ไม่ได้เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ เกิดอยู่กรุงเทพ
เอ้า
แต่ว่ามาเรียนอยู่ร้อยเอ็ด
แล้วมาอยู่ละเอียดโดนยัง
อะไรนะ
นานยังไหมล่ะ
เออนั่นแหละ
ก็ ก็นานแล้วค่ะ เพราะว่าตอนมต้นหนูเรียนอยู่สตรี
จนแบบว่าจะเว้าลาวได้แล้ว
นิดนึง
นิดนึงบอกเราต้องไปสอนนางซะแล้ว ให้เขาติดตามที่ไหน
TikTok เหรอคะ
จะให้ติดตามใน TikTok อย่างเดียวหรือว่าทั้งเฟซด้วย
TikTok กับไอ จี เฟซด้วยก็ได้
เฟซด้วยใช่ไหม ไอ จี ด้วย ไอ จี เล่นทุกวัน
นี่ค่ะ ผู้ติดตามก็แปดพันกว่า
โอ้โห นี่ คนฮอตเลยนะเนี่ย
คนคุยน้องเขาไปแล้วเจ็ดพันหนึ่งร้อย
อุ้ยไม่ ไม่ใช่ พี่ฟาโรมั่ว
เหลือพี่คนเดียวเหลือเหลือผมคนเดียวที่ว่าไม่ได้เป็นคนคุยน้องอ่ะ
มั่วยังไม่รู้จักใครเลย
หนึ่งแสนใน TikTok ไอ จี เจ็ดพัน
แปดพัน
แปดพัน Facebook
หกพัน
หกพัน คนคุยใน TikTok เท่าไหร่
ไม่มี ไม่มี ทำไมต้องขำอ่ะ
หยอกนะครับทุกคนอันนี้ขำๆเราไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรนะครับจริงๆแล้วอยากเห็นตอนทำ TikTok จังเลย อืม อยากเห็นตอนที่แบบ
อืม หนูเขิน
ดูเขินไม่เขินแต่ฟาโรบอกว่าน้องอยากนั่งรถด้วยนี่ใช่ป่ะ
อืม
ใช่ป่ะกี่โมงแล้วเนี่ยทันไหม
จะห้าโมงแล้วนะคะ
กี่โมงแล้วไหนดูสิ โอ้เหลือเวลาอีกแปดนาทีเท่าไหร่ก็เอากูเอาหมดแหละจังหวะนี้
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปส่งบ้านเลยว่ะ
ไม่ได้
ให้เลือกเอาระหว่างได้หรือได้
แล้วหนูเลือกอะไรได้ไหม
อ่ะอีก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 ตัว
อีกทีอ่ะให้อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
อีกตัวเลือกก็ได้อะ หนูจะไปหรือหนูจะไป
ตก
แล้วหนูต้องเลือกอะไร
แบกครับตอนนี้เราเราแบบเราแบกแบกหมวกกันน็อกแทนแทนกล้องไปก่อนนะทุกคนนะเพราะว่าเราเราติดไปนี่ไปละขออนุญาตใกล้ชิดน้องนิดนึงเพราะว่ากล้องมันพี่มันเป็นเลนส์ไวส์นะครับทุกคนทำไมมันดีขนาดนี้ครับฟาโรมึงก็ลงทุนหน่อยมึงมึงเข็นรถเองงูสิงไปอยู่ในร่มหน่อย
ได้
อันไหนก็ได้ที่ไม หนูไม่ตก
หนูก็ได้ที่หนูไม่ตก <laughs> อย่างนี้ก็เสร็จกูดีครับทุกคน <laughs> น้องจะลองซ้อนออกไปที่หน้าโรงเรียนนะทุกคนเดี๋ยวลองดู ว่าน้องจะไปกับเราไหวหรือเปล่า ถ้าไปไหวนะครับ คลิปหน้ามีมันแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าถ้าบอกว่า น้องไม่ไหวนะครับ คลิปหน้าก็อด เพราะฉะนั้นพวกนายต้องช่วยเชียร์และช่วยแชร์แล้วก็ไปติดตามน้องด้วยนะ โอเค ถือเอา
หนูต้องขึ้นยังไง
ปีนขึ้นมาค่ะ
ต้องเหยียบตรงไหนอะ
อ๋อโทษที ลืมลืม take care และดูแลเธอ ถ้าเธอบอกให้ดูแลพี่จะดูแลเป็นพิเศษเลย ไม่ได้ยิน
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นดี อ้าว
เฮ้ยหนูกลัว
กอดคอ
อยู่ในมาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครมันน่ารักจังวะ โอ้แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วมา
ปีน ปีนนั่งได้ปะ
ได้ค่ะไป
เอาละเราจะไปทรมานกัน <laughs> เฮ้ยฟาโลไปแล้วเฮ้ยเกินไปป่ะน่ะเกินไปบุ่นนั่นน่ะเฮ้ยไปไหนไปไหนไปส่งน้องเขาที่รถนะมึงห้ามหายนั่นน่ะ
ไปเลยค่ะ
ไป ปีน เราจะไปแบบทุลักทุเลนิดนึง เอาครูมองหน่อยแล้ว กลัวไหม
กลัวค่ะ
กลัวเหรอเคยนั่งเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ปีนจัง ต่อไปก็ต้องนั่งตลอดแล้ว เอาฟาโลพากูไปดิไปไหนอะ นั่งเรามันน่ากลัวไหมอะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก ไม่จัด
ไปฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงนี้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 ฟาโลจะชนกูแล้ว กลัวอยู่เหรอ
กลัวค่ะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
จอดตรงนี้ก็ได้ หนูต้องลงยังไงอะ
หนูไม่ต้องลง
อ้าว
เดี๋ยวนะ
หนูขาสั่นแล้วพี่หนูขาสั่นแล้วพี่
จะรอดไหมฮะ
หนูไม่เคยขึ้นรถแบบนี้เลย
ใช่ไหมโอเคครับทุกคนก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับใครที่ชอบ อี พี นี้ก็ อย่าลืมนะครับติดตามน้องมดด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้กับพี่กิตด้วยนะครับนะฮะถ้าเกิดว่า
ขอบคุณค่ะ
น้องมดน่ารักขนาดนี้แล้วทุกคนไม่แบบเอาลงมาดิเอาแมทมาลงดิเอาแมทลงมาดินี่น่ารักขนาดนี้ แล้วยังไม่ติดตามน้องเขาแล้วก็นะครับ เดี๋ยวจะไปบ่นให้ทุกคนเลยนะครับไปแล้วนะครับ
อุ้ยแรง บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับช่วยปิดกล้องเถอะฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้
ร้อนแรง ไม่ค่ะ
จะเอาคนนี
เอาลืม
อุ้ยหนู้ขาสั่น
Oh baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
โอเค ที่เราอาสาพาไปส่งไม่สำเร็จ <laughs> ร้องไห้ อ่ะ นะครับเราก็ต้องกลับกับไอ้ฟาโรสองคน เดี๋ยวให้ฟาโรพาไปกินขนมไปฟาโรไป อย่างหล่อ แล้วก่อนมันขับ อ่า ซี บี อาร์ พันนะครับ แล้วยายก็ไม่ให้มันขับนะ <laughs> มันก็พยายามดันด้นเอา อาร์ สิบห้า เป็น อาร์ พันห้า ของมันครับ มันไปทำลูกมาแล้วนั่นน่ะ ยิ้มหวานเลยครับคุณครู มีคุณครูคุณครูแซวด้วยอย่าลืมนะครับย้ำกันอีกทีอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับพี่ด้วยนะครับหรือว่ากดไลค์หรือกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้พี่หน่อยนะ นี่เป็น อี พี แรกที่ที่เรามาหา สาวสวยบน TikTok เราก็สำเร็จ ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ เลี้ยวซ้ายไปซ้ายแล้วโอ้โห เออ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  เฮ้ย เฮ้ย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 เบาไว้เบาไว้พ่อหนุ่ม โคตรสุดเกิน ยางมันไม่ร้อนพ่อหนุ่มนั่นจะเทโค้งหรือเทอะไรนั้น เจ้าหูเช็ดพื้นเลยเหรอ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะทุกคนครับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ เกือบตาย